สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับปืนพกใหม่ล่าสุด Ruger SR9 รุ่นปี 2025 ที่ยังคงสืบต่อชื่อเสียงของ Ruger ในเรื่องความทนทานการออกแบบที่เข้ากับสรีระและสมรรถนะที่ไว้ใจได้เมื่ออยู่ในสถานการณ์กดดัน เริ่มกันที่ภายนอก SR9 รุ่นปี 2025 ยังคงรักษาดีไซน์ที่เพรียวบางและสวยงาม ซึ่งทำให้มันเป็นหนึ่งในปืนพกขนาด full size 9 มิลลิเมตร ที่พกพาสบายที่สุดแต่ในรุ่นใหม่นี้มีการปรับรายละเอียดให้สมบุกสมบันขึ้น โดยเฉพาะลายพื้นผิวที่ด้ามปืนที่เพิ่มการยึดเกาะและควบคุมได้ดีขึ้น แม้ในสถานการณ์ยิงเร็วหรือมือมีเหงื่อก็ตาม สไลด์ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีร่องจับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้การเช็คกระสุนหรือเลื่อนสไลด์ทำได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังคงใช้เหล็กสแตนเลสที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ตัวเฟรมทำจากโพลิเมอร์ที่ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังแข็งแรง และงานประกอบโดยรวมก็รู้สึกได้ถึงความพรีเมียม เหมาะทั้งการใช้งานเชิงยุทธวิธีและการพกพาในชีวิตประจำวัน ต่อกันที่สมรรถนะ Ruger SR9 รุ่น 2025 มอบความแม่นยำที่ยอดเยี่ยมด้วยลำกล้องที่ผลิตอย่างประณีตและระบบไกที่ปรับปรุงใหม่ ให้การเหนี่ยวที่คมชัดและรีเซ็ตสั้น ทำให้การยิงต่อเนื่องทำได้เร็วและแม่นยำ แกนลำกล้องต่ำช่วยลดแรงสะบัดปืนควบคุมได้ดี และนุ่มนวลเหมาะอย่างยิ่งสำหรับมือใหม่ที่ต้องการความมั่นใจในระหว่างการยิง ปืนรุ่นนี้ใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร ที่ให้สมดุลระหว่างอานุภาพความจุของแมกกาซีนและราคากระสุนที่เข้าถึงได้และยังคงป้อนกระสุนได้อย่างราบรื่นไม่ว่าจะเป็นกระสุนซ้อมหรือกระสุนป้องกัน จุดขายที่โดดเด่นของ SR9 ใหม่นี้คือ Ruger ให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัย ทั้งเซฟมือซ้ายขวาได้ไกเซฟ และตัวบอกห้องปืนมีกระสุนทำให้เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่อยากได้ความมั่นใจเพิ่ม และมือเก่าที่ให้ความสำคัญกับการออกแบบที่เชื่อถือได้ อีกหนึ่งจุดเด่นคือด้ามปืนที่บางและจับถนัดมือทุกขนาด แต่ยังคงบรรจุกระสุนได้ 17+1 นัดในแมกกาซีนแบบเรียบรุ่นปี 2025 นี้ยังรองรับการติดกล้องแดง Optic Ready ตรงตามเสียงเรียกร้องของนักยิงปืน ไม่ต้องดัดแปลงเพิ่มเติมถือเป็นมูลค่าเพิ่มอย่างมากสำหรับใครที่อยากอัปเกรดปืนให้ทันสมัย ในเรื่องราคา Ruger ยังคงตั้งราคาที่แข่งขันได้ทำให้ SR9 เป็นหนึ่งในปืนพกแบบ Striker ที่คุ้มค่าที่สุด มักจะมีราคาต่ำกว่าคู่แข่งหลายรุ่นแต่กลับให้ฟีเจอร์ใกล้เคียงหรือมากกว่า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ซื้อใหม่ที่ต้องการปืนคุณภาพโดยไม่ต้องเสียเงินเกินจำเป็น สรุปได้ว่า Ruger SR9 ปี 2025 ผสานดีไซน์ที่สวยงามสมรรถนะที่ไว้ใจได้ฟีเจอร์ทันสมัยอย่างรองรับกล้องแดง และราคาที่เข้าถึงได้กลายเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในตลาดปืนพก 9 มิลลิเมตร ปีนี้ไม่ว่าคุณจะมองหาปืนพกซ่อนปืนป้องกันบ้าน หรือปืนที่ไว้ยิงเล่นในสนาม SR9 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน และยังคงชื่อเสียงของ Ruger ที่สร้างปืนที่ผู้ใช้วางใจได้เสมาอามา